<laughs> เมนูวันนี้เมื่อกี้โทรบอกแม่อันนี้ซื้อมากินก๋วยเตี๋ยวมาหมดไป200-300แล้วน่ะ200กว่าบาทละ ทาคาลามายซิงออกไซด์แก้แพ้ ทำไมอ่ะ วัดรอบอกจะดูจินนี่บราบ้างอะไรบ้างอันนี้มันไม่ค่อยแบบว่าคือเราไปส่องกระจกแล้วเราว่าเรารับไม่ค่อยได้ไงคือว่าเราต้องแบบว่ามันผีอ่ะมันไม่รวบขึ้นเข้าใจป่ะ นี่ไม่ลามหมกนะให้ มามันจะต้องรวบเข้าเนี่ยมันแบบ ก็ปล่อยผีเนี่ยแล้วจะใส่เสื้อในทำไมวะใส่เสื้อทับก็ได้ก็ใช่อะดิ ใส่จินนี่บราดีกว่า แต่ประเด็นคือว่าฉันจะเอาสองตัวได้3-6ชุดหรือว่าเอาไงดีอ่ะแกว่าเปล่า <laughs> ว่างมากอ่ะ ไม่ว่างเราเปิดน้ำไว้ ให้ดูว่าวัดรอบอกไปผมพนักงานมีสายวัดมันก็ไม่ค่อยสนใจกู <laughs> 30เท่าไหร่เนี่ยแอลมอนด์ไม่อร่อยเลยว่ะ หรือว่าอิ่มแล้วอยากกินเลยป่ะอ๋อนี่แม่บอกว่ามีเมนูแม่บอกว่า ยำไก่ ใส่เห็ดเป็นเมนูที่แบบ อร่อยมากของเด็ดของแม่ และอีกเมนูคือ ปัญหาคือฟอกสีฟันใช่ปะแกงจิตตำลึง พอฟอกสีฟันเสร็จปั๊บหมายถึงดูมาใน <laughs> ว่า มีปัญหาเรื่องฟันใช่ล่ะก็ไม่ยากพอฟันแบบอันขาวธรรมชาติก็ ไม่รู้ว่า สกปรกแล้วเงี้ยต้องแปรงฟันนะ กำลังนั่งคิดอยู่อ๋อกำลังนั่ง อะไรนะว่า จงนั่งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภา เราจบมาจากเรือใบแล้ว <laughs> เรือใบเหรอ <laughs> ใช่ ตำลึงเลยนะต้องจุดตำลึงเลยนะแม่ทำกับข้าวเด็ดมาเรากำลังคิดอยู่ว่าเออนะถ้าแต่งงานนะก็บอกว่าพอเราจะไปเที่ยวใช่ไหมคะโตก็บอกว่าคัตโตะต้องเอาของเตรียมขึ้นรถนะเอาหม้อเอาไก่เตรียมให้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปกินกันที่ ทะเล หรือไม่ก็น้ำตกบ้างอะไรบ้างเอาไปย่างกินเองก็จะบ้า ตลกว่ะ นะจะลงมาเดียวนะว่ะ